อุ้ย เบิ่งเด้อ เอาดอกนี้ก่อน โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่จ้า พี่จ้า ดอกหนึ่ง อันนี้คือสิแม่น แม่นอีหลี นี่ไหม อยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง ตื่นเต้น เป็นตื่นเต้นพี่จ้า อีกดอกหนึ่ง นี่ อุ้ย ดอกบ่ค่อยงาม เอาเนาะ เอาดอกนี้จ้ะ เห็นไหม โอ้ ยุง พี่น้องเบิ่งดอกนี่เนี่ย เห็ดผึ้งสีน้ำตาลดอกใหญ่คักป่ะพี่น้อง ตะอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขอละอ่อนซ้อนเด้ มื้อนี้วันอังคารพี่น้อง พูนหมู่เพิ่นดอกหนึ่ง อ่ะ ไปซ่าๆ จ้ะ พี่น้องสิวินนำ ม่วนม่วนพี่น้อง เก็บเห็ดอยู่ผู้เดียว ม่วนอยู่ผู้เดียวจ้า เบิ่งแหน่ มีแต่ดอกงามๆ นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่จ้าดอกหนึ่ง เก็บเห็ดก่อนสิไปนวดลูกค้า ลูกค้าสิมาบ่าย 3 จ้าพี่น้อง มาพี่น้อง อันดอกหนึ่ง พูน หันแม่จ้า เห็นบ่พี่น้อง พูนดอกหนึ่ง เห็นไหมจ้า นั่นดอกหนึ่ง มา สามดอกเฮียงกันอยู่นี่จ้า นี่ มา เห็นบ่พี่น้อง ที่โต เห็ดหน้าหนาวจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดหน้าหนาวนำกัน เก็บเห็ดหน้าหนาวจ้า เห็นบ่พี่น้อง ไปเร็วบ่เห็นจ้ะ ไปเร็วสิเหยียบดอกเห็ดเลยจ้ะพี่น้อง ดอกตุ่มๆ มึงแน่พี่น้อง นะ เฮ้ย อ่อน แน่พี่น้อง เห็ดหน้าแดงดอกงามๆ โอ้ย ดูพี่น้อง ดอก มันดอกตุ่มๆ อยู่พี่น้อง ตะมัน ดูพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ ดอกตุ่มๆ อยู่ เห็ดเผิ่ง แกงแซ่บจ้า เห็ดไอเนี่ย แม่พี่น้องเอ้ย ผึ้งสีน้ำตาล มานี่เห็ดถ่านพี่น้อง เนี่ยเห็ดถ่านก็ยังมีอยู่พี่น้อง ออกหลายคักปีนี้จ้ะ มีแต่ดอกตุ่มๆ เห็นบ่ เห็ดถ่าน อ้าย เบิ่งเห็ดหน้าแหลนี่พี่น้อง พี่นี่พุ้นน่ะ เห็ดหน้าแหลออกเป็นพืดอยู่เลย นี่จ้าดอกหนึ่ง เก็บกองไว้ก่อน อันนี้จ้าดอก นี่ดอกหนึ่ง พี่จ้าดอกหนึ่ง พูนดอกหนึ่งพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง พูนดอก เนี่ย ตุ่ม เนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ออกเป็นหมู่เด้พี่น้องเพื่อ เห็นปะ อ้าย ตัวอ่อนซ้อน นี่จ้าอีก ออกเป็นหมู่จ้ะ นะ เก็บแบบฟินๆ ไปเลย นะจ้ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดหมู่นี่ กองนี่ กูดูบัดทีนี่ ตัดขาใส่กระต่าบัดทีนี่พี่น้อง เอาทำความสะอาดก่อนเด้อจ้า